พลิกหลังดูด่วนใครเจอแบงค์แบบนี้ผมรับซื้อ 37,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรชุดนี้ครับแค่พลิกหลังเพื่อนๆก็รับเงินถึง 37,000 บาทแล้วท่านใดครับมีธนบัตรพวกนี้อยู่ในบ้านอยู่ในกระเป๋ารบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดมีธนบัตรแบบนี้อยู่ที่บ้านอยู่ในกระเป๋ารบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้รวยครับสวัสดีครับพี่มิตรครับสวัสดีพี่สิริภพครับ สวัสดีครับพี่บัวหอมสวัสดีพี่สถาพรสวัสดีพี่แพนทอมครับสวัสดีพี่ไม่บอกอย่าหลอกถามครับสวัสดีพี่ เบิดซั่วกะอายนี่ล่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่สุรศักดิ์พิโรธครับพี่ท่านใดครับมีธนบัตรแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนครับกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับแบบนี้ธนบัตรแบบนี้หายากและขายได้จริงนะครับชุดนี้นะครับรับเงินถึง 37,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับชุดนี้ครับรับเงินถึง 37,000 บาทใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อใครมีแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนสามารถ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นของเก่านะครับนี่อย่างเช่นพวกนี้ครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชาแบบนี้เพื่อนๆดูครับกาน้ำชาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับนี่ไซส์ใหญ่แบบนี้ผมก็รับซื้อราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนบางใบบอกเลยหลักล้านบางใบหลักล้านจริงครับใครมีพวกนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามครับนี่คือเครื่องเงินครับนี่พานเงินขันเงินครับผมบอกเพื่อนๆย้ำอยู่เสมอผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังให้ดีครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนเพียงเพื่อนๆ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะขายได้เป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านครับพระเครื่องพระบูชาครับ บ้านใดครับมีพระบูชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่เนี่ยผมยินดีรับเช่าบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับเช่าให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอน add ไลน์ ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับมาสวัสดีครับพี่วิมลครับแชร์ให้แล้วกลับงามๆครับสวัสดีพี่งูเหลือมครับโอ้โหมีคนกดหนึ่งมาเต็มเลยใครกดหนึ่งมาขอให้รวยใครกดหนึ่งมาขอให้รวยครับขอให้พบเจอธนบัตรแบบที่ผมกำลังตามหาอยู่เด้อไปครับไปวันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะครับมาครับเรามาดูกันครับระหว่างก่อนอื่นครับ ระหว่างรอเพื่อนๆนี่ครับนี่คือเหรียญ25ตังค์ครับใครที่มีเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินครับหยิบขึ้นมาดูครับเพราะนี่คือเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินที่มีมูลค่าอันละ 100,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับนี่คือเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินที่มีมูลค่า 100,000 บาทพี่ๆท่านใดมีเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินรุ่นนี้ครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่สำเริงผลภาษีครับ FC ครับผมสวัสดีพี่นนท์ครับพี่นนท์ คอนนะครับ นี่ครับ ท่านใดครับมีเหรียญ25ตังค์รัชกาลที่9ตราแผ่นดินแบบนี้รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญแบบนี้ผมรับซื้ออันละ 100,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ25ตังค์แลก 100,000 25ตังค์แลก 100,000 ครับพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ไปกดไลค์กดแชร์ไปแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆของท่านดูว่าเฮ้ยไอเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินแบบนี้ที่บ้านฉันมันก็มีใครมีเหรียญรุ่นนี้ครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ25ตังค์อันละแสนนี่ครับแบบนี้ผมรับซื้อจริงใครมีแบบนี้ครับผมรับซื้อจริงไม่โกหกไม่หลอกลวงอันละแสนมาครับมาครับเรามาดูดีกว่านี่คือเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2500 เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆแต่จะมีบางเหรียญครับแต่จะมีบางเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ที่มีลักษณะแบบนี้ครับนี่ฮะใครมีแบบนี้นะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งมาย้ำนะครับรับซื้อแต่แบบที่ผมกำลังตามหาถ้าบ้านท่านมี 3-4 เหรียญแล้วเหมือนกันบอกเลยเหรียญแบบนี้ไม่มีราคาเหรียญแบบนี้ยังไม่มีราคาครับสวัสดีนะครับพี่จอนนะครับ FC จากระนองครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้หน่อยเพราะที่มาแหกปากเปล่าๆทุกวันเนี่ยเพื่อต้องการรับซื้อครับเพื่อต้องการรับซื้อใครมีแบบนี้เหรียญ25ตังค์แบบนี้เอามาขายผมอันละ 100,000 บาทดูนะครับดูจุดแรกดูให้เป็นปี 2500 ครับดูให้เป็นปี 2500 ครับจุดที่2ครับ เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินพิมพ์เล็กครับถึงต้องเป็นพิมพ์เล็กเท่านั้นถึงจะมีราคาจุดที่1คือเป็นปี 2500 ครับ จุดที่2ครับเลข2กับเลข5ต้องห่างกันเพื่อนๆดูนะครับนี่ผมซูมให้ทุกท่านดูทุกท่าน capture ไว้ดูนะครับเลข2กับเลข5ตรงนี้นี่มันจะมีร่องเนี่ยร่องเนี้ยจะห่างกันถ้าร่องนี้ของทุกท่านห่างกันเป็นปี 2500 มาดูจุดที่3ครับ มาดูจุดที่3ครับ ขีดที่ใต้ตราแผ่นดินครับ ขีดที่ใต้ตราแผ่นดินครับ นี่ขีดตรงนี้ครับ ชี้ลงมาที่ตัวพอพาน ย้ำนะครับ ขีดเส้นนี้ต้องชี้ลงมาที่กลางพอพานเท่านั้น ชี้ลงที่ปลายพอพานยังไม่มีราคา 3 จุดรับเงินแสนครับ แค่ทุกท่านดู 3 จุดนี้ ทุกท่านก็เอามาขายผมได้แล้วครับ สภาพสวยเหรียญละแสน สภาพเก่าๆวันก่อนซื้อมาอันหนึ่ง 4-5 หมื่นเพื่อนๆเห็นไหมครับ สภาพเก่าๆเน่าๆเนี่ย ผมซื้อมา 1 เหรียญ 4-5 หมื่นบาท สวัสดีพี่ๆทั้ง 1,500 ท่านครับ ดูนะครับ จุดที่ 1 คือดูให้เป็นปีอะไรครับ ปีพศ 2500 จุดที่ 2 นะครับ เลข 2 กับเลข 5 ตรงนี้ฮะ เลข 2 กับเลข 5 ตรงนี้ครับ ต้องห่างกัน สวัสดีพี่สุวิทย์ครับ FC จากเมืองชิบะครับ นี่ฮะ เลข 2 กับเลข 5 ต้องห่างกัน จุดที่ 3 ครับ ขีดตรงนี้ฮะ ชี้ลงมาที่กลางพอพาน เพื่อนๆดูนะครับ ใครมีเหรียญ25 ตังตราแผ่นดินแล้วมีทั้ง 3 จุดนี้ เพื่อนๆมารับได้เลยครับ สภาพสวยผมรับซื้อ 100,000 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ไม่มีโกหก ไม่มีดราม่า ใครมีสภาพสวยผมรับซื้ออันละ 100,000 แต่ต้องเป็นเหรียญที่สภาพสวยนะครับ เหรียญไม่สวยราคาอันนึงเหลือ 30,000 40,000 50,000 นะ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าเหรียญเป็นสภาพผ่านการใช้งานมาเนี่ย สภาพแบบนี้ผ่านการใช้งานมา อันนึงเหลือประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะ แต่ถ้าเป็นเหรียญสวยเลย ผมรับซื้อครับ 1 เหรียญ 100,000 บาท มาแลกเงินสดไปได้เลยครับ เอาเหรียญของท่านมาแลกเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับ ใครมีแบบนี้นะฮะ ผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับ มาครับนี่ครับ บ้านใดครับ มีเหรียญจีนครับ บ้านใดมีเหรียญจีนแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ สตาร์ทที่เหรียญละ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทนะครับ ใครที่มีเหรียญต่างประเทศต้องดูนะฮะ ห้ามพลาดนะครับ สตาร์ทเหรียญละ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทครับ นี่แบบนี้ครับ นี่แบบนี้เหรียญจีนนายพลหยุนซื้อไข่ เหรียญต่างประเทศเหรียญอังกฤษครับ แบบนี้ยินดีรับซื้อครับ ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอน สวัสดีพี่ๆทั้ง 1,600 ท่านครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ พี่ๆท่านใดครับ อยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ย ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่ ผมรับเช่าพระ รับเช่าพระเครื่องพระบูชาครับนี่ พระเก่าพระใหม่พระกล่องครับนี่อย่างนี้ครับ รับเช่าองค์หนึ่งเป็นหมื่นฮะ แบบนี้รับเช่าองค์หนึ่งเป็นหมื่นครับ นี่พระของหลวงพ่อโสธรรุ่น 80 ปีกรมตำรวจครับ รุ่น 80 ปีกรมตำรวจแบบนี้ผมก็รับเช่า สตาร์ทเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่องค์ละ 130,000 บาท สตาร์ทนะครับทองคำพิมพ์ใหญ่ขัดเงานะครับ 130,000 บาท ใครมีนะฮะผมยินดีรับเช่านี่หลวงพ่อแดงครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตครับ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตครับ นี่ปี 2517 ครับ อันนี้เป็นพระของหลวงพ่อโสธรครับศึกแบบนี้หน้าตาไม่เห็นแบบนี้ ผมก็รับซื้อครับ ใครมีพระเครื่องนะครับ พระบูชา อยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานี่พระบูชาองค์เล็กนี่แบบนี้ผมชอบมากเลยรัตนะแบบนี้ครับ รัตนะแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ผมรับซื้อรับเช่าแน่นอนครับ ใครมีนะครับ พระเครื่องพระบูชา add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะ หรือใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามา เรามาดูนี่นะครับนี่คือธนบัตรครับนี่คือธนบัตรที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นธนบัตรที่ผมจั่วหัวมาว่าชุดนี้ครับเพียงแค่พลิกหลังเพื่อนๆก็จะรับเงินแล้ว 37,000 พี่ๆท่านใดครับมีธนบัตรแบบพวกนี้อยู่ที่บ้านครับมีธนบัตรแบบพวกนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกด 9 กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับรบกวนกด 9 กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับชุดนี้ครับ 37,000 บาท ชุดนี้ครับ 37,000 บาทครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อใครมีธนบัตรแบบนี้ครับรบกวนกด 9 กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพี่จ๋ากด 9 กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับธนบัตรชุดนี้ 37,000 บาทใครมีแบบนี้มาแลกเงินสดไปได้เลยใครมีแบบนี้ครับมาแลกเงินสดไปได้เลยมาเรามาดูใบแรกกันดีกว่าเรามาเริ่มดูใบแรกกันดีกว่าครับนี่ฮะพลิกหลังเพียงแค่พลิกหลังครับเพื่อนๆก็รับเงินแล้วเพื่อนๆก็รับเงินแล้วครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่จ๋าขอคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมเป็นกำลังใจให้กันได้ไหมแบบนี้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับมาครับมาครับ นี่ฮะ นี่มาครับมาครับนี่คือธนบัตร รัชกาลที่ 9 ครับนี่แค่พลิกหลังเพื่อนๆดูนะฮะธนบัตรพวกนี้จะมีตัวเลขอยู่ด้านหลังเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับธนบัตรที่แบบที่หายากเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังเพื่อนๆเห็นไหมครับโค้ดลับจะมีโค้ดลับอยู่ในธนบัตรเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ตัวเลขตรงนี้1365นี่1365ครับนี่ดูนะครับธนบัตรพวกนี้ใครที่ดูด้านหลังอย่างเดียวพลิกหลังดูครับนี่ฮะถ้ามีเลขแบบนี้ครับเลข4ตัวเลข3ตัวธนบัตรของท่านจะมีราคามากกว่าธนบัตรทั่วไปครับธนบัตรของท่านจะมีราคามากกว่าธนบัตรทั่วไปครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ1472แบบนี้1365แบบนี้ใครมีธนบัตรแบบนี้ครับที่มีเลขอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้ผมรับซื้อนะครับชุดนี้นะฮะฟังไม่ผิดแน่นอนครับผมจ่ายเงินสดไปถึง 37,000 บาทครับเพื่อแลกกับธนบัตรชุดนี้เพียงไม่กี่ใบครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้กด9กดหัวใจรัวๆมาครับมาครับนี่ฮะนี่คือธนบัตรที่ระลึกรัชกาลที่ 9 พิมพ์คำว่าตัวอย่างครับเพื่อนๆพี่ๆดูครับธนบัตรพวกนี้พิมพ์คำว่าตัวอย่างนี่ฮะ ดูครับตัวอย่างตรงไหนนี่เพื่อนๆดูครับมีตัวหนังสือสีแดงพิมพ์คำว่าตัวอย่างอยู่บนธนบัตรนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับและตัวเลข 0000 ถ้ามาเป็นใบแบบนี้ใบหนึ่งประมาณ 3,000 บาทแต่ถ้ามาเป็นชุดชุดหนึ่ง 20,000 กว่า ถ้ามาเป็นใบใบละ 3,000 อย่านำไปพับโดยเด็ดขาดนะวันก่อนก็มีคนเสนอมาตั้งหลายใบนะครับมีคนเสนอมาตั้งหลายใบธนบัตรทุกใบมีรอยพับผมก็งงว่าเขาเอาไปพับเพื่ออะไรเขาทำไปเพื่ออะไรครับดูนะครับนี่ฮะแบงค์500ครับ นี่มีคำว่าตัวอย่างทุกใบเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับมีคำว่าตัวอย่างทุกใบใครที่มีธนบัตรพวกนี้ครับพี่ๆท่านใดที่มีธนบัตรพวกนี้ครับดูนะครับดูที่ด้านหลังจะมีโค้ดลับแบบนี้ จะมีโค้ดลับแบบนี้ครับนี่จะเป็นตัวเลขที่พิมพ์แบบนี้ใครมีนะครับพลิกกลับมาที่ด้านหน้าดูนะครับแล้วเป็นคำว่าตัวอย่างแบบนี้ผมรับซื้อนะครับใบหนึ่งสตาร์ทที่ 2,000 กว่า 3,000 กว่าแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยแบงค์พันถ้าท่านนำไปใช้ท่านก็ได้1,100แต่ถ้าท่านสังเกตแบบที่ผมบอกชุดหนึ่ง20,000 กว่านะชุดหนึ่ง20,000 กว่านะครับนี่คือธนบัตรที่ระลึกครับแบบธรรมดาขายได้ใบหนึ่งประมาณ160ตัวอย่างขายได้ใบหนึ่ง 3-4 พันมันกี่เท่าเพื่อนๆสังเกตเจอตัวเลขโค้ดลับราคาพุ่งไป20เท่าเลยครับนี่ฮะนี่แบบที่พี่ๆท่านนี้เขาพบเจอมาครับพี่เขาพบเจอมาแล้วเขาไม่รู้คุณค่าจะนำไปใช้พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมส่งมาให้คุณแบงค์ดูก่อนดีกว่าเผื่อจะขายได้ครับใครที่รู้ใครที่มีธนบัตรพวกนี้นะครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับธนบัตรพวกนี้หายากและขายได้จริงนะครับชุดนี้นะครับที่ผมหยิบให้เพื่อนๆพี่ๆดูรับเงินนะครับถึง 37,000 บาทบางคนมีบางคนไม่มีแต่คนมีมักจะไม่รู้คุณค่าเกี่ยวกับธนบัตรพวกนี้ครับคนที่มีครับจะไม่รู้คุณค่าเกี่ยวกับธนบัตรพวกนี้ครับมาครับมาครับมีคนขอดูเหรียญ25 ตังค์อีกทีเดี๋ยวจะโดนด่ามา ย้ำอีก <coughs> ย้ำอีกหนึ่งรอบครับ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบครับนี่คือเหรียญ25 ตังค์ตราแผ่นดินปี 2500 อันละผมรับซื้ออันละ 100,000 รับซื้ออันละ 100,000 มีเมื่อกี้มีคนบอกว่า มีเหรียญ50 ตังค์ปี 2500 มีจุดบ่งบอกแบบนี้3จุดฟังให้ดีครับ เหรียญที่มีราคาต้องเป็นเหรียญ25 สตังค์ครับ ย้ำนะครับต้องเป็นเหรียญ25 สตางค์แบบนี้ฮะนี่ครับและต้องเป็นปีนี้เท่านั้นคือปี 2500 ครับอันละแสนใครมีแบบนี้ดูให้ดีย้ำให้ฟังอีกหนึ่งรอบครับ ย้ำให้ฟังอีกหนึ่งรอบใครที่มีเหรียญ25 สตางค์ตราแผ่นดินแบบนี้ครับใครที่มีเหรียญ25 ตังค์ตราแผ่นดินแบบนี้ดูด่วนดูด่วนระวังพลาดแบบนี้อันละแสนแบบนี้อันละ 100,000 ผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อนะแบบนี้อันละ 100,000 ครับดูนะครับ จุดที่1จุดที่1ดูอะไรครับย้ำนะปี 2500 จุดที่2ครับเลข2กับเลข5ตรงนี้ต้องห่างกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเลข2กับเลข5ตรงนี้ต้องห่างกันจุดที่3ครับขีดตรงนี้ต้องชี้ลงที่พอพาน3จุดนี้สำคัญมากๆใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ครับอันละ 100,000 บาทมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญกับธนบัตรที่ผมนำมาให้ดูในวันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอย่างเช่นธนบัตรชุดนี้รับซื้อมาถึง 37,000 บาทเหรียญ25 ตังค์เหรียญนี้อันละ 100,000 บาทมันเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆลองดูครับลองสังเกตตามแบบที่ผมบอกใครดูแล้วไม่เข้าใจรบกวนครับไปกดดูหลายๆรอบนะท่านไม่ได้เสียอะไรเลยแต่ถ้าเกิดท่านเจอแบบนี้อันเดียวคุ้มครับวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยกับเพื่อนๆทั้ง 1,300 ท่านไปก่อนเนี่ยขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆของเก่าบางชิ้นมีราคามากกว่าที่ท่านคิดกันนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ